ที่นี่มีสัตวบาลด้วยนะครับ เพราะว่าเด็กๆที่นี่เขาก็จะเป็นสัตวบาลเอง เรียนจบสัตวบาลมาก็ต้องเจาะเอาลมออก อันนี้มันเป็นอะไรลูก
ท้องอืดค่ะ
ท้องอืด อันนี้โอ้ท้องอืดแล้วบีบลมออก โอ้มันมันท้องอืด อันนี้เวลาแพะท้องอืดครับ ก็ก็จะอย่างนี้ เอามันออกไหมนี่
ออกอยู่พ่อ นี่ได้กลิ่นไหม
ฮะ
พ่อได้กลิ่นไหม
อ๋อต้องเจาะตรงนี้เหรอไม่ได้เจาะข้างล่างเหรอ
ไม่พ่อพ่อตรงนี้อันนี้มันอยู่เนี่ยพ่อได้ยินเสียงไหม
ได้ยินได้ยิน อันนี้คือเสียงลมใช่ไหม
ใช่
อ๋อเวลาเราเจาะเอาลมออกในท้องแพะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอออันนี้ครับเวลาการ การเจาะเอาออก อ๋อมันจะไม่ลุกใช่ไหมเจาะแล้วมันจะลุกไหม
มันยังลุกไม่ได้เพราะว่าท้องมันอืดไงพ่อ
เหรอ เออเอาเอาเอา เจาะอีกเหรอเมื่อกี้ตันแล้วเหรอ อันนี้แหละครับเวลาเจาะนะครับว่าท้องแพะเจาะปั๊บ ต้องเจาะตรงไหนวัดยังไง อันนี้ถ้าไม่ได้เรียนมาไม่รู้
ใช่ค่ะ
เอออันนี้อย่าไปเจาะมั่วๆนะครับ ลูกสาวเรียนมา เขาเรียนปั๊บแล้วก็ก็จะเป็นสัตวบาลอย่างนี้อ่าอันนี้ คือมันกินเยอะแล้วมันอืดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกษตรกรไปทำเอง
นี่ไงเนี่ยท้องอืดมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อท้องอืดจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เคาะเคาะดูดูนะ สำหรับเกษตรกรหรือว่าคนที่เลี้ยง ก็ดูเคาะเคาะอุ้ยมันอืดอีกแล้วเจาะอีกใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะเจาะก็ต้องเจาะจนกว่าลมมันจะออกหมด
อ้าวเจาะจนกว่าลมจะออกหมดครับ ต้องจับแขนจับขามันไว้ด้วยนะ
เนี่ย
อาการนี้มันเกิดจากอะไรมันกินเยอะ
ใช่ค่ะ
อันนี้แหละครับแพะกินเยอะแพะกินเยอะแล้วก็จะ ท้องอืด ถ้าใครไม่รู้นี่แพะตายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท้องอืดจนตายแต่เราก็ต้องเจาะอย่างนี้
ใช่
อันนี้ครับเข้ามาเรียนรู้ได้ครับเพราะว่า อู้กลิ่น กลิ่นนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าต้องถอยหลังออกครับ อันนี้กลิ่นกลิ่นแรงมาก กลิ่นคน
<laughs>
อันนี้กำลังเจาะออกครับถ้าใครอยากจะ มาเรียนรู้เรื่องสัตวบาลเรียนรู้เรื่องการใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์ครับ ที่นี่เลยครับ เราบอกได้เลยว่าที่นี่ทุกคนเนี่ยคือ การเรียนมาแล้วก็มาบอกน้องๆว่าทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะนี่แหละ เวลาเราเรียน มาแล้วก็ได้ใช้เออมัน
ยุบลงอยู่
ยุบลงแล้วใช่ไหมนี่
ใช่
มันจะลุกขึ้นไหม
เดี๋ยวสักพักมันก็จะลุกได้พ่อ
โอเค นี่แหละครับใครอยากมาเรียนรู้เรื่องการ เจาะพุงแพะก็ มาได้เลยเด้อ
ไปพ่อเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งก่อนเรา
ฮะ
พ่อค่อยถ่ายตอนที่มันลุกได้ก็ได้
เอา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 ดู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 สดๆนะครับ
เออ เดี๋ยวอีก
เพราะว่า ก็ได้เห็นกันสดๆนี่แหละว่า
ตรงนี้เปียกมาก
แพะ เวลาเขา เขาเจาะท้องเป็นยังไง
ขาทางนู้น
เวลาเจาะท้องแพะเป็นยังไง อันนี้นะ เดี๋ยวลูกสาวจะเจาะครับ ปั๊บ จึ๊บ อุ้ยมันร้อง
นี่ไง
โอ้น้ำออกเลยเหรอ อุ้ยน้ำออกเลยอ่ะ โอ้ถ้าพวกไม่เรียนมานี่ก็จะขยะแขยงนะแต่พวกเรียนมามันรู้เนาะมันทำยังไงเนาะ เอาดูสิโอ้ โหไม่เสียตังค์ที่ส่งไปเรียนโอ้ไม่ไม่ไม่เสียดายตังค์ที่ส่งไปเรียน นี่แหละครับ ลูกเกษตรกร พอส่งไปเรียนเสร็จแล้วกลับมา ตัวเองก็มาได้ใช้อาชีพที่เรียนมาครับ ไม่ต้องไปเป็น หมอเหมืออะไรไว้ทำแค่ของตัวเองก็พอแล้วครับอย่าไปสอบมันเลยหมอลูกเอาไม่แค่นี้แหละเรียนมากูก็รู้แล้ว
พอ
อ่าจบแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่แหละมันก็จะลุกขึ้นเดี๋ยวจะให้เห็นครับเวลามันลุกขึ้น
ปล่อย ปล่อยให้มันนอนปล่อยให้มันนอน
ปล่อยดิ
เออ
อ่ะมันจะลุก
แต่มันจะลุกได้เองพอตอนนี้มันยังไม่ฟื้นเออไปอยู่ตรงนี้
เออ <laughs>
พอกินส้มตำไหม
อ่ะ อืมนี่แหละครับ เออเอา เป็นไงลุกไหม ลุก
เออ
มันปกติมันจะร้องอ้าอย่างนี้ใช่ไหม เออว่ะ ไม่เสียดายที่ส่งเงินไปเรียนเออ <laughs> เอา ปึ๊บมันจะลุกเอง นี่เอาลุกไหม
มันยังไม่อันนี้พ่อมันต้องอีกสักพักแหละ
ล่ะ
ใช่มัน แต่ถ้าลุกได้ก็คือโอเคแล้ว
อืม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 อันนี้คือว่าโอเคแล้วใช่ไหมนี่
ใช่
จบแล้วครับเวลาที่จะดูแลแพะหรือว่าเจาะ เอ่อเอ่อท้องแพะเวลามันอืดเราต้องเจาะตรงไหนนะเอาชี้ย้ำอีกทีหนึ่งลูก
อันนี้พ่อวัดเนี่ยมันจะมีซี่โครงอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
ตรงนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นกระเพาะมัน
อ่าฮะ
เราก็ต้องเจาะตรงนี้แหละ
เจาะตรง
ตรงนี้พ่อ ตรงนี้จะเป็นซี่โครงเนี่ยถ้าเราจับ
อ่า
เราก็วัดไปสามนิ้วอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่
อ่าฮะ
แล้วเราก็เจาะ
เจาะ
ใช่ค่ะ
อืมเจาะท่านอนหงายหรือนอนคว่ำ
ถ้านอน นอน นอนตะแคง
อ่าถ้านอนตะแคงแบบ
แบบนี้
นี้อ่า อันนี้คือเวลาเจาะนะครับ
แล้ว เราก็จะเจาะ
เจาะ พอเจาะเสร็จแล้วมันก็จะ
ลมออก
ลมออก
ใช่ค่ะ
โอเค นี่แหละครับเวลาเจาะแพะสามนิ้วลงไปจากกระดูก
นี่นี่ซี่โครง
ซี่โครงซี่โครงกระดูกข้างหลังมัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามนิ้วลงไปแล้วก็เจาะ
แล้วก็เจาะ
เออต้องไปเรียน ถ้าไม่เรียนคุณก็จะไม่เป็นครับต้องมาเรียน ถึงจะเป็น